นี่ผมยังไม่ทันใส่หน้ากากเลยนะ กลิ่นมันลอยออกมาแล้วอ่ะ
สวัสดีครับที่ช็อปมาแล้วจ้า วันนี้จะมาโชว์ของเล่นใหม่นะครับฮ่าฮ่าฮ่า
ซึ่งทุกคนต้องใส่แมสกันอยู่แล้วใช่ไหมแล้วคุณรู้ไหมว่าอันนี้คืออะไรตึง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 ยูฮู มันก็คือหมากฝรั่งพ่นใส่แมสไม่ใช่นะครับมัน
คือเม็ดบีดหอมสำหรับบีบใส่แมสนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆมีแมสอยู่แล้วเกิดมีกลิ่นอับ
หรือกลิ่นเหม็นหรืออยากให้แมสมันหอมๆหรือยังไงก็ตามแต่
อันเนี้ย ดีมาก ลองละสะใจมาก ทีนี้ลองกลิ่นเดียวไม่พอไง กูเลยซื้อแม่งมาทุกสีเลย <laughs> กูไม่ได้โชว์ว่าบ้านรวย แต่กูอยากดม เพราะกูไม่ได้เป็นโควิด เพราะเป็นโควิดแล้วมันดมไม่ได้ <laughs> คนรีวิวบ้าไปแล้ว เดี๋ยวผมจะมาโชว์ให้ดูว่าใช้ยังไงนะครับ อย่าไปหยิบแมสก่อน ดึงแรงไปหน่อย แม่งขาดเลยสัตว์ มา แล้วมันมีกลิ่นอะไรบ้างล่ะคุณอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้คือ กลิ่น ส้ม กลิ่นส้มแบบ คุณเคยกินเค้กโบราณไหม กลิ่นส้มแบบนั้นนะครับ ส่วนนี้ ไอลิลลี่ นะครับ อันนี้ไม่ต้องบอกแล้วครับ เห็นรูปมันก็รู้แล้ว น่าจะเป็นกล้วยนะครับ แต่ผมรู้ว่าคุณชอบ กล้วยกันใช่ไหมล่ะ อันนี้อโรมากรีนที อันนี้เป็นไอซ์สวิตนะครับ แต่กลิ่นตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าหอม ผมยังชอบเลย อันนี้กลิ่นส้วม อันนี้ส้วมจริงๆเลยนะครับ ส้วมโซดาซะด้วย นะครับ อันนี้พีชครับ พีช แน่นอนครับ ไม่ใช่พีชแมคเกอร์ อันนี้ วานิลา ส่วนอันนี้ mix ครับ mix ก็คือเอาทุกสีเนี่ย มาใส่อันนี้ ผมว่าคนผลิตอ่ะ มันคงใส่ตามแพ็กเกจเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ยมันมีเศษเหลือๆไง แม่งก็เลยมาทำเป็น mix มึงคิดว่ากูโง่ใช่ไหมสาร กล้วยแล้วกันนะครับ เพราะผมชอบกล้วย
เม็ดมันเล็กมากนะครับเพื่อนๆผมขอบอกไว้ก่อนว่าเม็ดมันเล็กมากนะครับเวลาเทเนี่ยให้เทใส่มืออย่างนี้
แล้วไงต่อ เปลืองครับ มันเปลืองมากเลย นะครับ คุณใส่แค่ ถ้าคุณอยากหอมแบบบางๆนะครับ คุณใส่แค่1 เม็ดก็พอ นะครับ ถ้าใส่2 เม็ดเนี่ย ก็หอมกำลังดี ไม่แนะนำให้ใส่ถึง3 เม็ดนะ เพราะว่ามันฉุน ผมลองแล้ว ใส่3 เม็ดนี่ฉุนมากเลย เหมือนมึงเอาหัวเชื้อน้ำหอมอะ มาใส่ในหน้ากากเลยนะครับ แต่ผมว่าเม็ดเดียวก็น่าจะโอเคนะ ส่วนวิธีการใช้ก็คือ ดูนะ บีบเลยเฮ้ย ย อุ้ยแตกละเห็นมันแตกปุ๊บมันแตกดังเป๊ะเลยนะครับเหมือนบีบสิวเลยนี่ผมยังไม่ทันใส่หน้ากากเลยนะ กลิ่นมันลอยออกมาแล้วอ่ะ โอ้กล้วยมาก กล้วยจริงๆขนลุกเลยเนี่ยดูดิ โอ้โหแบบไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่า พี่จีนเขาทำของแบบนี้มาขายหลอกลวงประชาชนได้ด้วย <laughs> ไม่ใช่หลอกลวงเป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับคนไทยไม่เคยทำไงอันนี้เขาได้ทำมาก่อนไงเพื่อให้คนใส่แมสบางคนเขาใส่แมสทั้งวันน่ะมันเหม็นปากตัวเองคุณเข้าใจไหมบางคนแดกสตอมาอย่างเงี้ยสามกลิ่นเนี้ย สดชื่นครับ สดชื่นมากๆถ้าคุณไม่อยากแบบว่าคิดว่ามันจะฉุนเกินไปไหมแนะนำใส่ทีละเม็ดผมว่าเม็ดหนึ่งอยู่ได้นานมากนะ มันมีข้อเสียหนึ่งคือ มันบีบแตกยากไปหน่อย แต่สำหรับคนมีเล็บสำหรับคนที่มีเล็บนะมันง่ายมากเลยกดปุ๊บแตกปั๊บเลยนะครับหอมมากถ้ายังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าชอบกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับแล้วของพวกนี้ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้ description นี้นะครับถ้าจะสั่งกัน ขอบคุณครับ